ท่านผู้ชมมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนิดหนึ่งนะฮะเป็นโครงการธุดงค์
อืม
ของพระคุณเจ้าเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะฮะแต่ที่สำคัญที่ผมอยากจะเล่าเนี่ยเพราะว่า ท่านเนี่ยจะเดินธุดงค์ที่ประเทศไทยก่อน
อืม
จากนั้น ท่านจะไปจาริกแสวงบุญที่อินเดียและเนปาลต่อนะฮะ
อื้อฮือ
วันนี้นะฮะจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโครงการนี้ที่ทำมาเป็นปีที่เก้าแล้ว
ค่ะ
คือโครงการจาริกธรรมตามรอยพระบาทตามรอยบาทพระศาสดานะฮะครั้งนี้เนี่ยจะมีการพาคณะสงฆ์เดินทางจาริกไปที่อินเดีย และเนปาลในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
โดยจะมีการเดินทางด้วยเท้าแล้วก็จาริกอยู่ในอินเดียเนปาลเป็นเวลาห้าสิบห้าวันไม่ใช่เดินจากไทยไปนะ
อืม แต่ที่
คือเนี่ยคือท่าน
ภาพที่ไทยนี่คือ
คือธุดงค์เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ๋อ
ท่านธุดงค์ที่ไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวท่านจะไปธุดงค์ต่อที่อินเดียกับเนปาลอีกห้าสิบห้าวันทั้งสองประเทศเนี่ย แล้วก็มีการฝึกการเดินทางด้วยเท้าในไทยนี่
อืม ค่ะ
ภาพที่เราเอามาให้ดูก่อนคือท่านก็ต้องธุดงค์ในประเทศไทยก่อนนะฮะ โดยเริ่มเดินจากวัดดอยเทพนิมิตรที่ตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเนี่ยซึ่งเป็นวัดที่ทางหลวงพ่อสำเริงเจ้าอาวาสนะฮะเป็นผู้ริเริ่มโครงการคือเดินจากวัดดอยเทพนิมิตรที่เชียงรายเนี่ย นี่ก็ไกลนะ
อืม
เดินมาถึงกทม ก่อนจะเดินทางไปอินเดีย
อื้อฮื
อื ม
อ
ก็เป็นการเดินทางเดินธุดงค์เพื่อฝึกฝนจิตใจแล้วก็ร่างกายเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปเดินจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อินเดียกับเนปาลที่นู่นเนี่ยอยู่อีกห้าสิบห้าวัน
ค่ะ ซึ่งทางรายการของเรานะคะ ก็จะเก็บภาพค่ะ
เออ
ที่ท่านเดินนะคะ ที่อินเดียแล้วก็เนปาลเนี่ย
เออดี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 
มาฝาก
เออนะฮะโครงการนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะมีที่มาที่ไปยังไงคำว่าจาริกและธุดงค์เนี่ยเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรฟังคำอธิบายตรงนี้หน่อยนะ
ค่ะ
จากท่านพระครูธีรธรรมปราโมทหรือว่าหลวงพ่อสำเริงเจ้าวาดวัดดอยเทพนิมิตรที่เชียงรายครับเชิญครับ
โครงการจาริกธรรม ก็เดินทางมาเข้าสู่ปีที่เก้าผ่าน ร้อนผ่านหนาว ได้เรียนรู้ กับประสบการณ์ตลอดเก้าปีปีนี้เป็นปีที่เก้า ถือว่าเป็นปีสำคัญจาริกในครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตนสูตรจบลงแล้วแล้วก็มีจำพรรษาที่ป่าอิสิปตนะในพรรษานั้นมีภิกษุที่เป็นพระอรหันต์หกสิบรูป พร้อมทั้งพระพุทธองค์ด้วยเป็นหกสิบเอ็ด เมื่อออกพรรษาพระพุทธองค์ก็บอกให้พระเนี่ยท่านจาริกไป จาริกเผยแผ่ธรรมคำสอน เริ่มต้นของพระศาสนา งานของพระศาสนาคืองานจาริกเผยแผ่คำสอนโดยปกติชาวบ้านเนี่ย เขาจะเข้าใจพระท่านจะแบกกลดไปปฏิบัติสมาธิภาวนาท่านก็จะเข้าใจคำว่าพระท่านไปธุดงค์แม่ของอาตมาเนี่ยท่านจะบอกว่าพระเดินดงคำว่าเดินดงน่าจะมาจากว่าเดินอยู่ในป่าเดินดงเป็นป่าเป็นเขาชาวบ้านก็เลยใช้คำว่าธุดงค์ไปธุดงค์จริงๆมันเรื่องของธุดงค์สิบสามข้อความหมายของธุดงค์ก็คือข้อขัดเกลาของพระ ไม่ใช่เดินนะเป็นข้อขัดเกลาแต่ว่าจาริกเป็นคำของพระพุทธเจ้า ก็มาถึงทุกวันนี้เราก็เลยใช้คำว่าจาริกธรรมเหมือนกัน จุดประสงค์เพื่อปลุกเสกพระเป็นๆการปลุกเสกพระเป็นๆเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเพราะเป็นงานของพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนา จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง ก็ต้องอาศัยพระเป็นๆที่เดิน แปดเก้า ปีเนี่ยเพื่อต้องการให้พระท่านไปประกาศพระศาสนา ไปจดจำมาในสังเวชสถานมียังไงยังไง และท่านก็จะไปเล่าให้ญาติโยมฟังอุปกรณ์การปลุกเสกก็ต้องใช้สุริยเทพปลุกเสก คือความร้อนความหนาวนี่คืออุปกรณ์การปลุกเสกธรรมชาติจะช่วยปลุกเสกท่านปฏิบัติเราก็มีข้อวัดปฏิบัติของเราจาริกอาตมาก็บอกให้เขากำหนดจิตขณะไปทุกขณะที่เราเดินไปมีสติมีสัมปชัญญะไปทุกที่นะมีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจใจของท่านก็จะสงบร่มเย็น ไปในท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนแรง ก็เดินสบาย อากาศเย็นก็สบายเขาเรียกว่าปรับจิตให้สู่ความสมดุล ไม่ขึ้นไม่ลงอันนี้เรียกว่าเป็นการฝึกปฏิบัติในโครงการของเราก็ได้สนับสนุนให้พระท่านศึกษาพระไตรปิฎกก็คือให้ศึกษาเรื่องในธรรมบท หรือพระสูตร ง่ายๆตามอย่างในครั้งหลังพุทธกาล หลังพุทธกาลในที่นี้ก็คือ เอ่อมีการ ท่องจำพระไตรปิฎกท่านเรียกว่ามุขปาฐะ หรือการท่องจำจากปากนั่นเองต่อไป เราก็จะมีพระที่ทรงพระไตรปิฎกก็จะน้อมนำเอาไปเผยแผ่ให้กับพระพุทธศาสนา บางรูปก็ปลุกเสก ของขึ้นนำไปเผยแผ่ตัวเองก็ประพฤติปฏิบัติอยู่ตลอดเป็นกำลังสำคัญของพระศาสนาผู้ที่จะเข้ามาร่วมโครงการ แต่โครงการนี้พิเศษพระ ทำไมญาติโยมไม่พิเศษเหรอ ใครเขาจะไปห้าสิบห้าวันน่ะเนาะมีแต่พระเท่านั้นแหละโครงการนี้ก็เลยเป็นโครงการของพระไปโดยปริยายครั้งต่อไปก็ไปดูทางเพจวัดดอยกันละกันเนาะกายพร้อมใจพร้อม มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา มาได้เป็นพระก็ได้เป็นโยมก็ได้การที่ปีที่เก้าที่ได้พาจนมาถึงที่นี้ได้เนี่ยถือว่าโครงการเราประสบความสำเร็จสิ่งพิเศษที่สุดก็คือว่าต้องการเป็นกำลังใจให้พระ ท่านเดินให้ท่านต่อสู้กับตัวของท่านเองเมื่อท่านต่อสู้กับตัวของท่านเองได้แล้วท่านก็จะได้ธรรมะ มีธรรมะเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ในจิตของท่าน เป็นหลักใหญ่ นี่คือหัวใจสำคัญ ในส่วนของพระที่ท่านปฏิบัติเข้าไปสู่ลึกๆแล้วท่านไม่ต้องศึกษาแล้ว ภาวะจิตท่านลึกซึ้ง แต่ว่าถ้าพระหนุ่มเณรน้อย ยังมีภาวะจิตที่ไม่ลึกซึ้ง ก็ให้ท่านศึกษาทั้งปริยัติและปฏิบัติไปด้วย ถามว่ามีโอกาสบรรลุธรรมได้ไหม ตรงนี้แล้วมีโอกาสบรรลุธรรมได้ด้วย เพราะว่าการบรรลุธรรมไม่มีรูปแบบ บอกไว้ตายตัว แล้วแต่อริยบทแล้วแต่ความเห็นวิปัสสนาแจ้งชัดอยู่ขนาดไหน ทีนี้เมื่อเราเดินแล้วเราก็ปฏิบัติธรรมมีสติมีสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาลักษณะนี้ ก็จะทำให้จิตของพระท่านสงบร่มเย็นแล้วก็แจ่มใสเบิกบานได้ อันนี้มีส่วนสำคัญ
มีจำนวนพระที่ร่วมเดินธุดงค์จากเชียงราย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่วัดดอยเทพนิมิตรมากรุงเทพเนี่ยร้อยแปดรูป
มากรุงเทพ อืม
แล้วก็หนึ่งร้อยแปดรูปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปเดินที่อินเดียกับเนปาลคือเมื่อกี้ทีมงานบอกบอกว่าที่ต้องเดินจากเชียงรายมากรุงเทพก่อนเป็นการฝึกเป็นการเตรียมความพร้อมเพราะว่าเส้นทางที่จะไปเดินที่อินเดียกับเนปาล
ค่ะ อืม
เป็นเส้นทางสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้า ท่านเดินธุดงค์เลยนะ
อืม
และเนี่ย พระท่านร้อยแปดรูปท่านก็จะไปเดินตามเส้นทางตรงนั้นทีมงานบอกว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างทุรกันดารแล้วค่อนข้างที่จะลำบากเพราะฉะนั้นพระท่านเนี่ยท่านก็ต้องฝึกเตรียมความพร้อมเตรียมร่างกายเตรียมจิตใจ
ค่ะ ซึ่งไม่แน่ใจนะคะว่างานนี้สมมติว่าผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถไปร่วม
อืม
เดินด้วยหรือเปล่า
ไป
อันนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลนะคะ
อืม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 
ก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook ที่ขึ้นให้ด้านหน้าจอนะคะ
ครับ
จาริกธรรมตามรอย บาทพระศาสดาโดยวัดดอยเทพนิมิตรจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะซึ่งหลวงพ่อสำเริงค่ะต้องการที่จะสืบทอดเผยแผ่พุทธศาสนานั่นเองนะคะ
อืม นี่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  เพจเนี่ย เอออ่ะท่านก็โทรไปสอบถามนะแต่เห็นแม่นัทก็จะไปที่อินเดียเนปาลเหมือนกันนะจะไปทำบุญอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยโอเคขอติดสอยห้อยตามไปทีมงานนะคะก็เลยได้ภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยเนาะเดี๋ยวยังไงเราก็จะนำมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ
เออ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  อืมอืมอืมอ่ะพักก่อนนะฮะช่วงหน้าช่วงสุดท้ายครับ